สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวนี้ รอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ คุณคุณไหมคะ คุณหน้าคนพูดข่าวไหมคะ <laughs> วันนี้มีเด็กคนหนึ่งนะคะ เขาจะมารีวิวหนังสือนะคะ ก็คือคนนี้เองค่ะ หนังสือหนูนิดนะคะ ขันหน้า อันนี้คือ หนังสือหนูนิดในตำนานไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้คือหนังสือหนูนิดนะคะ ที่เป็นหนูนิดติดเกม เหมือนคนพูดข่าวไหมคะ ไม่เหมือนหรอกเนาะ ต่อไปนะคะ หนูนิดไม่อยากแปรงฟัน มันไม่อยากเป็นฟันนะคะ อย่าปากเหม็นนะ เป็นลมแป๊บๆ อันนี้ก็จะเป็นหนูนิดไม่อยากกินผัก เหมือนคนพูดข่าวดีค่ะ คนพูดข่าวนี้ก็คือแบบไม่ค่อยชอบกินผักนะคะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ หนูนิดพูดโกหก จมูกก็เลยยาวเหมือนพี่นกคิโอเลยค่ะ นี่โดนผึ้งต่อย ต่อ ต่อไปนะคะ จะเป็นหนังสือเรื่อง หนูนิด หนูนิดไม่มีน้ำใจ ดูใกล้ๆนะคะ เปลี่ยนเสียงทำไมคะ ก็จะเป็นนะคะ โอ้ เอาไหมคะ สงบสงบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนูนิดไม่อยากเข้านอน ตาก็เลยดำเหมือนหมีแพนด้านะคะ แอบแอมเสียงต้องพอๆค่ะ ตัดเสียง ก็จะเป็นนะคะ หนูนิดดูแลน้องนะคะ ไม่ใช่ค่ะนักข่าวไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหนูนิดขี้โมโหนะคะ เดี๋ยวอีกเยอะเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหนูนิดประหยัดและอดออมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหนูนิดไม่อยากมีน้อง ทำไมไม่อยากมีน้องล่ะหนูนิด ก็ก็ก็โอ๊ยลืมว่าหนูนิดเป็นนิทานไม่ใช่เรื่องจริง ต่อไป อันนี้คนละเรื่องนะคะแล้วเออนักข่าวสะสมนะคะ สะสมไว้นะคะ มีสามอัน ก็จะเป็น หนูนิดซื้อผักค่ะ อันนี้สะสมนะคะ ต่อไป หนูนิดซื้อผลไม้ ต่อไป หนูนิดชมสวนดอกไม้ ต่อไป หนูนิด หนูนิดไม่อยากไปโรงเรียน เออมันนักข่าวไม่น่า I believe I can ต่อไป หนูนิดเด็ก หนูนิดเด็กดีไม่ดื้อรั้น เหมือนนักข่าวเลยแหละ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ หนูนิด อันนี้ก็หนูนักข่าวสมัย อย่าลืมมากดตามช่องนักข่าวด้วยนะ ไม่งั้นนักข่าวจะไม่มา บอกอะไรอีกนะ มาดูจ้า มาดูจ้า ว้าว โอ้ พังหมดแล้ว นักข่าวนะคะก็จะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นักข่าวด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เลิศ ชัดบ๊ายบายไปแล้ว ฮ่องฮ่อง มาน้อย เล่นลูกบอล มาไหนพูดได้